สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไลมาหาจับกุ้งเครฟิชอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงทุ่งนาแล้ว อันนี้จะเป็นร่องน้ำที่เขาปล่อยน้ำลงมาจากนานะคะ ตามร่องน้ำนี่ก็มีกุ้งเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีเยอะเท่าบนทุ่งนาค่ะ อยู่ในทุ่งนาค่ะ มันจะมีกุ้งเยอะมาก แต่เดี๋ยวจะไปดูกันค่ะ ว่าจะมีกุ้งเหลืออยู่หรือเปล่า เพราะว่าพี่ไลคิดว่านาแห้งหมดแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวเหลืองมากแล้ว นี่ค่ะ มาดูตามร่องน้ำนี้นะคะ มันจะมีบ้างค่ะ ตามร่องน้ำแบบนี้ แต่ว่าจะไม่มีเยอะนะคะ พี่ไลเห็นตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างตัวแดงๆนี่ค่ะ แดงๆอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งตอนนี้จะพาไปดูตามทุ่งนานะคะ ดูค่ะ ข้าวเหลืองหมดเลย นี่ค่ะ ปกติกุ้งจะเยอะมากค่ะ ช่วงที่มีน้ำ แต่ว่าเราจะมาจับแบบนี้ เดี๋ยวกลัวเจ้าของนาเขามาเห็นเขาจะไม่ให้จับนะคะ เพราะว่าเขากลัวเราจะไปทำลายต้นข้าวเขา ไปทำให้ต้นข้าวเขาเสียหาย โอ้โห นี่ค่ะเพื่อนๆ พอนาแห้งแล้วตัวกุ้งแบบนี้ค่ะ ตายหมดเลย นี่ค่ะ ตายเกลื่อนเลย เยอะมาก เรามาช้าไปค่ะ นี่ค่ะตามนี่ค่ะ ข้างในนะคะ เยอะมาก ตายหมดเลย นี่ค่ะ อยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นอยู่หรือเปล่านะคะ ตัวแดงๆข้างในค่ะ ตายหมดเลย ถ้าเกิดว่ามาเช้ากว่านี้จะมีเยอะมาก โอ้ยนี่ค่ะ บางตัวยังไม่ตายนี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ตายเพราะว่าเขาขุดรูอยู่ ดูค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดู อันนี้ยังไม่ตาย มันจะขุดรูอยู่ มันจะอยู่ได้นานกว่า นี่ค่ะ ปล่อยให้อยู่ในรู ตามเดิมค่ะ เพราะว่า ถ้ามันไม่ได้อยู่ในรู มันจะร้อน เดี๋ยวมันก็จะตายแบบนี้ค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ ด้านในนี่ก็มี กุ้งชนิดนี้จะอยู่ตามในนาข้าวนี้นะคะเยอะมาก อันนี้จะมีไม่เยอะค่ะเพราะว่ามันตายเหลือไม่กี่ตัวเดี๋ยวพี่ลายจะไปหาดูที่อื่น ตอนนี้จะยังไม่จับตรงนี้นะคะ จะลองไปจับไปหาดูที่อื่นว่าจะมีเยอะหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีไม่เยอะเดี๋ยวพี่ลายจะไม่จับค่ะวันนี้จะมาถ่ายให้ดูเฉยๆนาบางที่จะยังไม่ค่อยแห้งนะคะยังไม่แห้งก็จะยังมีกุ้งอยู่ แต่ว่าที่ตรงนี้ แห้งหมดแล้ว เดี๋ยวพี่ไลจะลองแหวกดูแถวนี้เอา นี่ค่ะแหวกเข้าไป เจอเลยค่ะ ตายแล้ว นี่ค่ะแห้งมาก ข้างในน่าจะมีเยอะมากนะคะแต่ว่าแห้งหมดแล้วค่ะตายหมดแล้ว นะคะแฟนพี่ไลจอดรถอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะไป ขับรถลองหาไปเรื่อยๆค่ะเผื่อจะมีที่เป็นแอ่งน้ำที่มัน ไปกองรวมกันค่ะ นี่ค่ะตอนนี้มาเจอแอ่งน้ำแล้ว พี่ไลเห็นมีกุ้งอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะลองลงไปจับดู ว่าจะจับได้หรือเปล่า นี่ค่ะมันจะมีแอ่งน้ำตรงนี้มีกุ้งด้วย เห็นมีรอยคนลงไปจับแล้วค่ะ จะอ้อมมาด้านนี้ค่ะลงตรงนี้ง่ายกว่า นี่ตรงนี้ตัวนึง นี่ค่ะ เมื่อกี้เห็นมีตรงนี้หลายตัวแต่ว่ามันจะมุดลงไปแล้ว มันมุดลงไปแล้วเดี๋ยวพี่ลายลองใช้เน็ต ตักดู โอ้ได้ตัวเล็ก โอ้ย ติด โอ้ได้เหมือนกัน ได้ตัวเล็ก แล้วก็ตัวใหญ่ตัวนึง ตัวเล็กเดี๋ยวเอาไปตกปลาเอาค่ะ นี่ค่ะได้ตัวใหญ่ตัวนึง อุ้ย รอบนี้ได้มา2ตัวตัวใหญ่มาก ไว้ตักอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้พี่เลยเห็นมันลอยๆอยู่ พอมันเจอคนแล้วมันก็มุดลงไปใต้น้ำนี่ค่ะได้ตัวใหญ่เลยรอบนี้ ใช้ตักเอาดีกว่า นี่ได้อีกแล้วได้ตัวเล็ก อุ้ยนะคะตัวใหญ่มาก อุ้ยติด นี่ได้แล้ว อุ้ยตัวนี้ตาย โอ้ รอบนี้ก็ได้ ดูค่ะได้ตัวใหญ่มากเลยโอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ดู เรามาช้ากว่าคนอื่นค่ะ ถ้าเกิดมาช่วงก่อนก็น่าจะมีเยอะมากเพราะว่าเห็นรอยคนจับค่ะดู หญ้ามีรอย คนไปจับแล้ว พอแล้วค่ะไม่มีแล้วเดี๋ยวไปหาที่อื่นเอา จับแบบนี้ไม่มีเยอะค่ะไม่สนุกเดี๋ยวไปหาที่เยอะๆเอา ไป มาดูร่องน้ำด้านนี้ค่ะ แฟนพี่ไรบอกว่าเห็นเป็นตัวอยู่หลายตัวเหมือนกัน อู้นี่ค่ะ หนีไปแล้ว นี่ได้เหมือนกันนะ นี่ ตัวใหญ่เลย เกาะ นั่นด้านนู้นเยอะเลย แฟนพี่ไรบอกว่าเขาอยากลอง ให้เขาลองตักดูค่ะ นี่ค่ะรอยกุ้งตายเต็มเลย
Be in there, not right there.
ทูริโด มีน้อยมากค่ะมีเป็นบางตัว พี่ไรอยากจะหาแหล่งที่มันมีเยอะๆค่ะเหมือน คลิปที่พี่ไรลงไปคราวที่แล้วอู้นะคะตัวใหญ่ เลยจ้ะ พี่ไรเห็นตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก ตรงข้างๆคูน้ำนะคะที่เป็นรูเป็นรูก็จะเป็นรอยรูกุ้งนะคะ มาจับเอาตามรูกุ้งนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ไรจะลงไปตรงนี้ น้ำไม่ค่อยลึก โอ้โหตัวใหญ่มาก นี่ค่ะดูตัวนี้ นี่ได้แล้วโอ้โหนี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะตรงนี้มีตัวหนึ่งเมื่อกี้พี่เลยเห็นมุดเข้าไปเมื่อกี้ มันอยู่ตรงปากรูนี่ค่ะพอมันเจอคนมันก็จะ มุดเข้าไปข้างใน โหลึกเลย โหตัวนั้นตัวใหญ่มากด้วยค่ะ ด้านนี้ด้วย มีหลายตัวเลย นี่ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง ตรงนั้นตัวนั้นด้วย จับเอาแบบนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะตามรูนี้ก็มี ดูค่ะรูแถวนี้เยอะมาก นี่ค่ะแดงๆเยอะเลย จับให้แฟนพี่เลย ไอ้ตัวนั้นตายแล้ว โอ้ยยังนี่ <laughs> คิดว่ากุ้งตายที่แท้ไม่ใช่เดี๋ยว เดินจับเอาตามร่องน้ำค่ะข้างๆคูน้ำ นี่ค่ะรูนี้ก็น่าจะมีเพราะว่าเห็นรูใหม่แต่ว่าพี่ไรไม่อยากจับเอาในรูแล้วค่ะไม่อยากขุดเอา โอ้นั่นอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก นี่ แฟนพี่ไรจะคอยรับอยู่ข้างบน โหนั่นไง รูนี่ค่ะพี่ไรเห็นเลยเห็นตัวมันอยู่ข้างในเลยดูค่ะตัวใหญ่มาก มีเพื่อนๆถามว่า รูแบบนี้ไม่มีงูเหรอ ถ้าเกิดว่าเห็นตัวกุ้งแบบนี้จะไม่มีงูนะคะถ้าเกิดว่ามีงูจะไม่มีตัวกุ้งอยู่แล้ว แสดงว่าโอ้โห มุดลงไปข้างล่างแล้วค่ะตัวใหญ่มาก โหลึกมาก ลึกเกินค่ะ มือพี่ไรเปื้อนหมดเลย นี่เจอแล้วค่ะอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก นี่ อุ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง ต้องรีบจับก่อนที่มันจะเข้าไปในรู รูแถวนี้ลึกมากเลย น้ำขุ่นจะมองไม่ค่อยเห็น นี่เจอเล็กตัวหนึ่ง นี่ค่ะ กุ้งตายเยอะมาก น้ำเริ่มแห้งค่ะกุ้งตาย บางทีนกก็มาจิกเอาค่ะ นกจิกก็ กินมัน ดูค่ะล่องยาวมากถ้าเกิดว่าเดินตามนี้ก็จะจับได้นะคะแต่ว่า พี่ไรพอแล้วค่ะพี่ไรอยากไปหาตรงที่ แอ่งน้ำที่มันมีกุ้งมารวมกันเยอะๆค่ะนี่เจออะไรตัวนึง อ้าวเร็วมาก หนีไปแล้วนี่อยู่ในรูนี่ค่ะพี่ไรเห็นตัวมัน จะลองจับดูค่ะ ว่าจะได้ไหม ต้องจับเร็วๆ ไม่งั้นมันจะเข้าไปในรู นี่ได้แล้วอ้าว นี่ได้เหมือนกันเกือบจะหลุดไปแล้ว นั่นเจออีกแล้ว อ้าว หนีไปแล้ว นี่ตัวนี้ ตัวใหญ่ นี่ด้วยตัวเล็ก อู้ นี่ได้หลายตัวเลยค่ะตรงนี้ เดินจับแบบนี้ก็สนุกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีไม่เยอะ นั่นเจออีกแล้ว นะคะ คลานลงมาจากบนบกตัวใหญ่มาก นี่ ดูค่ะ โอ้นี่อีกตัวนึง กำลังจะเข้ารู นี่ค่ะรูกุ้ง เดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันจะได้เจอตัวไหม ขุดลงไปลึกมาก พอแล้วค่ะไม่ไปหาแล้วดูค่ะ คลองยาวมาก แต่ว่าเดี๋ยวพี่เราจะไปหาที่อื่นเอาค่ะ ไป ไหนๆมาดูหน่อยสิได้เยอะไหม โหได้เยอะเหมือนกันดูค่ะ ลงไปจับตรงคลองนี้แป๊บเดียว นี่ค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปค่ะไปหาที่อื่นเอา ดูค่ะจากตรงรถนะคะเดินมาตรงนี้แป๊บเดียว แล้วก็ มันคลองก็จะไปยาวไปนู่นเลยนะคะยาวมาก มีเยอะมากเลยค่ะอยู่ตามรู ไปค่ะไปหาที่อื่น นะคะตรงนั้นออกมาหลายตัวเลย แต่ว่าตรงนี้น้ำจะลึกดูค่ะ หลายตัวเลยตรงนั้น น้ำแถวนี้ลึกดูค่ะด้านฝั่งนู้นค่ะเยอะเลย หลายตัวมาก ตอนนี้จะมาเช็คดูตรงนี้กันค่ะว่ามีหรือเปล่า โหนะคะ เจอแล้ว เจอท่อแล้วค่ะ เจอปากท่อเห็นมีกุ้งเต็มเลย โหเยอะมากข้างในดูค่ะ เวลาเจอคนมันก็จะหนีเข้าไปข้างใน ดูนี่ค่ะแถวนี้ก็มี นี่ค่ะยังไม่ตายเพราะว่าแถวนี้ชื้นนะคะมันก็เลยยังไม่ตายนี่ตรงนี้ตัวนึง นี่ค่ะตัวใหญ่ ตอนนี้มันเข้าไปในท่อหมดแล้วค่ะ ท่อตรงนี้จะเล็กมากแล้วก็มีไม่เยอะค่ะพี่ไรจะไม่จับแล้ว อุ้ย อยู่แถวนี้ก็มี นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ยังไม่ตาย ตัวใหญ่มากเลย ดูค่ะตัวนี้ตายไปแล้ว ช่วงก่อนน่าจะมีเยอะมากแต่ว่ามีคนมาจับไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกุ้งหรือเปล่า โอ้โห แห้งหมดเลย นี่ค่ะ โอ้มีเหมือนกัน นี่ค่ะ มีเหมือนกัน เดี๋ยวพี่ไรจะลงไปจับ ดูค่ะ เยอะเลย โอ้โห โห ดูในนี้ โห เยอะมาก นี่ค่ะ เขาจะปิดปากท่อ ดูค่ะ พอเวลาเขาปล่อยน้ำแห้งหมดแล้ว เขาจะปิดปากท่อไว้อย่างนี้นะคะ ดูกุ้งแถวนี้เต็มเลย นี่ค่ะ กุ้งก็จะ ไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เราจะเอาถังมาจับเอาท่อนี้ค่ะ ตอนนี้ให้แฟนพี่ไรลงไปจับค่ะ <laughs> ดูค่ะ เยอะมาก ดูค่ะ แดงๆเต็มไปหมดเลย บางตัวก็ตายไปแล้ว ช่วงก่อนน่าจะมีเยอะมากค่ะ เพราะว่ามีนกมา มีรอยนกมาจิกเต็มเลย โอเค น้ำมัน หมดแล้วค่ะ มีไม่เยอะ ตอนนี้ก็มาถึงที่อีกที่หนึ่งค่ะ ที่มีท่อน้ำเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีหรือเปล่า ข้าวเขาล้มหมดเลย เมื่อ 2-3 วันก่อนพายุแรงมาก แถวบ้านพี่ไรก็พายุแรงมากค่ะ นี่ค่ะดู ด้านนี้เขาจะปล่อยน้ำลงไปในร่องน้ำใหญ่ ฝั่งนู้นก็ปล่อยลงมาแล้วก็ฝั่งนี้ก็ปล่อยลงไปรวมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีกุ้งหรือเปล่า โอ้ตรงนี้ น้ำยังเยอะมาก ดูค่ะ นาตรงนี้เขากำลังปล่อยน้ำลงค่ะ กำลังปล่อยให้นาแห้ง ยังไม่เห็นมีกุ้งเลย ต้องรอให้ น้ำแห้งกว่านี้ก่อนค่ะถึงจะเห็นตัวกุ้ง หรือว่าแถวนี้อาจจะไม่มีกุ้งก็ได้นี่ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะปล่อยน้ำลงไปในร่องน้ำแบบนี้เหมือนกัน นี่ค่ะทั้งสองด้านเลย ไปแล้วค่ะไม่น่าจะมีแล้วคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆกันเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ